ถนนริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ หาดเจ้าพระยา นี่หมู่ 1ราชสถิต อ๋อหาดเจ้าพระยาไปอีก 1.8 กิโล ตรงนี้หาดพ่อพระราม หมู่ 3หาดเจ้าพระยาอยู่หมู่ 1อันนี้หาดพ่อพระรามหมู่ 3ราชสถิตตำบลเดียวกันนะตำบลราชสถิต นี่หาดทราย หาดทรายพ่อพระรามครับ แม่น้ำเจ้าพระยา ก็หน้าแรงนะ หน้าแรงลงมาเล่นฟุตบอลดีจังเลยนะ เนี่ยเป็นสนามบอลได้เลย โอ้รอยฝนตก มีเยอะแพ็คขึ้น โอ้นกจังเลย ฝั่งนู้นแพให้เช่านะ ทั้งแถวเลยนะ แถวนู้นเลยสองข้างทางเลยตรงแพเต็มเลย แพให้เช่า เช่าตกปลาเช่า นอนพักผ่อนอะไรพวกเนี้ย แพงเหมือนกันนะคืนประมาณ 2,000 เหมือนกันนะเหมาหลังนึง หลังนึงก็ได้เยอะหลายคน โอ้เจ้าพระยาตรงนี้ตื้นเนาะ เป็นหาดทรายเลยตรงนี้ตื้นมากเลย